ก็ปฏิบัติอยู่แล้วนะครับค่ำแลงมากก็สวดมนต์อยู่แล้วนะ
โอ้โอ้ โอ้โอ้คน
เพราะว่าเป็นคนสวดมนต์อยู่สวดมนต์ทุกเช้าทุกแลงอยู่สินะ
อืม อืมอืมอืม
ค่ำมาศีลใดก็บ่เคยขาด
อืม
เพิ่นก็มา
อืม
ตอนแรกฝันเป็นงูใหญ่เด้
อืม
งวดแรกๆเลยฝันเป็นงูใหญ่เข้าบ้าน
โอ้โอ้ ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวย ครับมื้อนี้ พ่อไสวพารวยกะ ยังมื้อแรกนะครับเนาะได้เดินทางมาที่อ่า เบิ่งครอบครัวของน้องพิมพ์ เช่นเคยครับบ่ได้ขาดนะครับเนาะแต่ละมื้อ <coughs> ก็สิมีโอกาสก็สิมานะครับเนาะมาเยี่ยมมายาม มาเป็น หาเห็นเบิ่ง การอยู่การกิน กะ ดีขึ้นกว่าเก่านิดนึงนะครับเด้อเพิ่นก็มีการล่าเริงแล่เล่นตามธรรมชาติของเด็กน้อยเนาะครับเนาะเพิ่นมีเดินมีหยังอายุหน้าศาลปู่เฮาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ อ่าหน้าศาลปู่ต้นไม้ใหญ่เฮาเนาะครับเนาะ เอาบาดนี้ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ ขอสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของเฮานะครับเนาะ อ่า กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงครับ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะครับเนาะขอขอบคุณขอบคุณอ่า เอฟ ซี ที่เขามาชมคลิป ของพ่อไสวพารวยบ่ได้ขาดนะครับเด้อ เอา บัดนี้ อ่ามื้อนี้จาแลเพิ่นสิมาให้แนวทางคือเพิ่นถือมาแล้ว เก้างวดติดต่อกันเนาะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นบอกมาสิบงวดเพิ่นฝันมาสิบงวดครับแต่เพิ่นได้เก้างวดติดต่อกันนะครับงวดหนึ่งกะพลาดไปอันนี้ก็ถือว่าเพิ่นเข้ามานาน นะครับเนาะแต่ว่า ช่วงนั้นเพิ่นกะบ่ทันได้ลงโซเชียลหยัง เพิ่นก็เลยว่าอยากแบ่งปัน ให้กับ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปนะครับเนาะกระจายให้คนกำลังตกทุกข์ได้ยากกะสิได้เริ่มตาอ้าปากได้เด้อครับ เอฟ ซี ครับ อ่ะบัดนี้เฮากะสิเข้าไปชม เอาไปฟังจารย์แหล่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังความฝันเพิ่น เพิ่นฝันว่าจังไดนะครับเนาะให้ เอฟ ซี ตีเอาเด้อครับเด้อ ตีเอาเด้อครับเด้ออ่าตีเอาก่อนนะครับเด้ออย่าสิอ่าเฝ้าอ่า อย่าสิเฝ้าเฝ้าซื้อครับฟังคักๆครับ แล้วก็ให้ไปเลยก็ทั้งช่องก็สิลงเป็นตัวเลขไว้ให้ แต่ว่าตัวเลขหันสิบ่ได้ลงยาวเด้อครับเด้อเพราะว่าต่อไปอ่า YouTube ของเพิ่น อ่าเป็น กฎของเพิ่นห้ามมาเนาะครับเนาะลงได้ก็ชั่วแบบนึงอ่าประมาณห้าวิสิบวินะครับเนาะก็สิบ่ให้เกินนั้นนะครับเด้อ เอฟ ซี อ่าคันเบิ่งบ่ทันกะหยุดคลิปไว้ครับอืมไม่เห็นตัวเลขแล้วก็หยุดคลิปไว้ฟังคักๆก่อนเราค่อยกลับมาเบิ่งอีกทีนึงแล้วก็มาวิเคราะห์ดีๆแล้วก็หยุดคลิปไว้ว่าที่ช่องทำลง YouTube ไปหันลงตัวเลขหันถืกบอนะครับเนาะคันบ่ถืกกะเฮากะเอาตามที่เฮามักนะครับเด้อเอา ไปบาดนี้ตามไปฟัง อ่าอาจารย์แหล่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะไปตามพ่อไสวไปครับ สวัสดีคร
ครับครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ อ่า
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน
มื้อนี้อาจารย์แหล่เพิ่นสิมาเว้าแนวทางให้ฟังนะครับเด้อเพิ่นว่าอ่าอยากถามเพิ่นว่าเพิ่นถือเลขถือเบอร์มาหลายงวดแล้วนะครับเนาะ
ถือมาจากงวดแล้วค่ะ
อ่า
เก้างวดอะเด้เก้างวดล่ะ
โอ้โธ
เก้างวด
อืมอืม
แม่น พลาดงวดหนึ่ง
อืม
อืมเก้างวดนี่พลาดงวดหนึ่ง
แม่นครับ
อืมเป็นงวดที่สิบบ่ผ่าน
งวด แม่นงวดที่สิบละพลาด
โอ้ครับ อ่า
งวดกับเขาว่านี่เก้างวดแล้วล่ะ
อืม
กับพุ่มเพิ่นไปอยู่น้ำบานน้ำ
อืม
อื มงวดบ่หันได้จักบาทค่ะ
ว่ามาหาแปดหมื่นกว่า
โทษโท
ปาด
อืม
งวดก่อนกับ
ได้บ่หลายดอกว่าติ
งวดก่อนกับแสนสอง
โอ้
โอ
อืม้
กะ ฝัน
โอ้
ความฝันก็คือมือก้อนน่ะ
อืม
มาบ้านแม่น้องฟิล์ม
อืม
มาบ้านแม่น้องฟิล์มมาเล่น มาเยี่ยมมาเยียนน้องฟิล์มนั่นแหละ
อืม อืม อืม
ก็พอดีกลับไปกลับไปฝัน
อืม
ไปฝันว่ามีผู้เฒ่า เขาเจ้ามาห้องมาบอกว่า ออกพรรษาละเด้อแล้วว่า
อืม
ออกพรรษาแล้ว ฮู้บ่ละเดือนหยังแล้วว่า เดือนแปดสิบเจ็ดเด้อแล้วว่า
อืม
กับวันนี้
เดือนแปดสิบเจ็ด
แม่น
อืม
เดือนแปดสิบเจ็ด
อืม
กับฟังแนวทางมาหลายๆหม่องแล้วล่ะ
อืม
อ่า ส่งเขาทานน้ำพระเจ้าอยู่
อืมอันเพิ่นเพิ่นห้องบอกล่ะเพิ่นมาห้องบอกซื่อๆล่ะเพิ่นก็ไปบ่คือจังได
เพิ่นอยู่หั่นล่ะครับเพิ่นอยู่บ้านนั่นล่ะ
โอ้อยู่บ้านแต่ว่าเพิ่นมาห้องบอกเพิ่นเพิ่นบอกเฮ็ดอีหยังบ่แต่งกันดอกหมอกดอกไม้เฮ็ดหยังต่างๆบ่
แม่น กับกับปฏิบัติอยู่แล้วนะครับคำแรกมากกับสวดมนต์อยู่แล้วนะนะ
โอ้โอ้ โอ้โอ้เพิ่น
เพราะว่าเป็นคนสวดมนต์อยู่สวดมนต์ทุกเช้าทุกแลงอยู่สินะ
อืม อืมอืมอืม
คำมาศีลใดกับบ่เคยขาด
อืม
เพิ่นกับมา
อืม
ตอนแรกฝันเป็นงูใหญ่เด้
อืม
งวดแรกๆเลยฝันเป็นงูใหญ่เข้าบ้าน
โอ้โอ้โศกตัวนั้นโศกใจตัวนั้น
เป็นงูใหญ่เข้าบ้าน
อืม
อืม
ที่เพิ่นแฟนอาจารย์แหลว่าพญานาคมันอยู่นำเนาะ
แม่นแม่น
ก็เลยได้โชคมาตลอด
อืม
แม่นครับโชคมาตลอดเลย
อืม
อืม
แล้วเขางวดที่ เก้างวดบางหันงวดที่เก้า
อืม
ก็ถือมาสู่งวดอยู่
อืมอืม ก็คือ
พอดีกับมือกลับมาจากบ้านของพี่แล้วกับพอดีไปฝันไปสวดมนต์พอดี
อืม
ช่วงนั้นก็เป็นออกพรรษาพอดี
อืม
ก็ขันออกพรรษาแล้วครับ ได้ไปฝัน
อืม
หัวว่าละไอ้ระหว่างสีหน้า
อืม
ออกพรรษาละเด้อออกพรรษาแล้วเดือนแปดสิบเจ็ด
อื
อืม
มเดือนแปดสิบเจ็ดอันนี้เป็นผู้เฒ่าบ่ค่ะ
เป็นผู้เฒ่าเป็นผู้เฒ่า
ผู้หญิงผู้ชายค่ะบอก
เสียงผู้ชายคือเก่าครับเสียงผู้ชาย
โอ
อืม
คืองวดของหันนี่แหละ
้
อืม
งวดของหันนี่ก็เสียงผู้ชาย
เอาก็สิเอื้อนเพิ่นว่าปูเนาะ
อืม
แม่น
เพิ่นมาให้โชคสุเทียเพิ่นมาห้องบอกจังซี่บ่ค่ะ
งวดของหันห้องบอกครับ
ห้องบอกคือกัน
แม่นงวดว่าหันนี่เทิงจุดธูปแล้วก็เทิงมาห้องบอก
อืม
งวดว่าหันเนาะห้องบอก สองเก้าเจ็ด
สองเก้าเจ็ด
อืม
แม่นแล้วก็มาจุดธูปได้ สี่เจ็ดสอง
อื
นะ
อืมอืม
ม
น้ำแรงมากกับมาจุดธูปได้สี่เจ็ดสอง
อืม
แม่บ้านจะไปซื้อ ก็ถือทั้งบนทั้งล่าง
อืม อืม
งวดบางหันน่ะก็ได้ก็มีโชค
อืม อืม
พอได้
อืมค่ะ
ใส่ใจอยู่
อืม
งวดนี้มีมีตัวเดียวนี่บ่ที่ปู่บอก
แม่นแม่นครับเขาก็มาห้องบอกมึงบางหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่แหละเขาก็มีตัวเดียวโคโล
อืม
สองตัวซ้ำงวดก่อนซื้อเทื่อก็มีตัวสามตัวบอกก็ได้แต่ว่างวดนี้เราก็มาบอกว่า
อืม
ออกพรรษาและเด้อเนี่ยมันเดือนแปดสิบเจ็ดเด้อแล้วว่าสินะ
อืม
เออ
ออกไปก็เลยเสด็จขึ้นเสด็จขึ้นก็เลยได้พากันไปตลาดตะลี่ก็เลย
บ่แม่นสามตัวติ
จังว่า
แปดสิบเจ็ดไหม
แปดสิบเจ็ดเออแปดหนึ่งเจ็ด
เออ เออ
แปดหนึ่งเจ็ดนี่แหละ
<laughs> พอไหวเบามีเหตุผลเด้อค่ะ
แปดหนึ่งเจ็ด อืม
เออแปดหนึ่งเจ็ดนี่เด้
เออส่งคือ
ก็เดือนนี้แปดเดือนแปดออกพรรษาและเด้อเดือนแปดสิบเจ็ดเราว่าแปด
อืม
อื
นั่นน่ะ
ม
สามตัวพุ่นตัวน่ะ
แม่นสุเทือกับสามตัวเราบ่บอกสุเทือบ่เคยบ่เคยบ่นั่นสุเทือก็ไม่ใช่สามตัว
อืม อืม
ก็มีส่วนเนาะแปดหนึ่งเจ็ดคือคือค่ะคืออยู่
อืมแมนแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งเจ็ดแปดแปดเจ็ดหมุนอยู่หันเนาะ
ครับ แม่นครับแม่น แม่นแม่น
อืม
ก็ฝากให้พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่ง
อืม
มีทางเลือกหลายๆทางนี่ก็
อืม
ผมก็เป็นอีกทางหนึ่งส่วนหนึ่ง
อืม
ที่ให้ เอฟ ซี ไป
อืม
พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ
อืมแมนแมน
พิจารณาเบิ่งกันหลายๆทาง
อืม
อ่ามัก ก็เอาบ่มักกับผ่านเลยนะครับ
อืมแมนแมนมันขึ้นอยู่กับ
แต่ว่า
ผู้มักเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ ครับครับ
ค่ะ
อืมความเชื่อส่วนบุคคลอ่า
ครับครับโอเคเนาะครับเนาะ
ค่ะเพิ่นโศกเพิ่นหมานมาหลายงวดเนาะหมานดูโชคดู
อืม อืม อ่าติดต่อกันมาแล้วเก้างวดแล้ว
ค่ะ งวดนี้
สิบงวดไม่ผิดอยู่งวดหนึ่งก็เลยได้เก้างวดครับ
แม่นครับแม่นแม่น
โอ้ค่ะ
เก้างวด
มีแต่งวดหนักๆเนาะค่ะเนาะทั้งเที่ยก็ถือสามตัวเลย
อืม
แม่นครับงวดสามตัวเนี่ยก็สามตัวบนสองตัวล่างคือพร้อมกันนี่
อืม อืม โอ
อืมค่ะ
สินะ
้
อา
อืม
จารย์แหล่บ่ธรรมดาอาจารย์แหล่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ไปค่ะนี่
ซื้อไว้แล้วครับซื้อไว้แล้วจับ
ห่วยขอ
โอ้ยขอ
ไว้ได้ใบหนึ่ง
เบิ่งได้ไปยังลอตเตอรี่ไหม
เบิ่งเลยค่ะเอามานำอยู่บ่
อืม
อยู่น้ำแม่บ้านพุ่น
โอ้
โอ้มีตัวใดแน่ไทย
ซื้อแปดเจ็ด
เออ
อ๋อซื้อตัวเดียวนี่
แม่นซื้อแต่จับได้ใบเดียว
อ
เออ
ซื้อลือตเตอรี่แปดเจ็ดไว้
ม
อืม
ค่ะ
อ่าก็ฝากเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งนะครับทุกท่านทุก
เอา
คนก็ได้ให้ชม
ถ้าเกิดถ้าเกิด เอฟ ซี อยาก
เออ
ติดต่ออาจารย์แหล่โดยตรงนี่บอกเบอร์โทรได้ไหมครับ
เออ จ้าแจกเบอร์โทรหน่อยค่ะ
บอกบอกได้ครับบอกได้
อ่าเอาบอกเลยครับอืมบอก
โอ้ครับผมเอา
อ่าศูนย์หกห้าครับ
เลย อ่าศูนย์หกห้าเด้อครับจดไว้เด้อครับ เอฟ ซี ครับอืม
หกแปดห้า
หกแปดห้าครับ
สี่สามหกห้า
สี่สามหกห้าครับจดท่านบ่คันครับจดบ่ท่านกะ
ย้ำอีกรอบค่ะ
อ่าย้ำอีกจักรอบหนึงครับ
อ่า ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หกแปดห้า
หกแปดห้า
สี่สามหกห้าครับ
สี่สามหกห้าติดต่ออาจารย์แหล่เลยนะครับเด้ออ่าโทรไปถามได้หยุด
เอาเอาเอาครับโศกๆมันหมาสู่ๆทุกคนครับ
เอ่อ รับได้ตลอดเวลาเนาะ
ครับ
รับได้ตลอดเวลาอ่า
รับรับได้ครับรับได้ช่วงนี้รับได้
ครับอืม อ่าช่วงนี้
เอาโซโซมันหมาสู่ขู่ทุกคนครับ
ครับ
ปังๆครับขอบคุณหลายครับสวัสดีคัรับ
คร บครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี นะครับเด้อที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยเมื่อนี้จารย์แหล่เพิ่นก็มาให้แนวทางไว้นะครับเนาะเพิ่นเคยถือมาแล้ว อ่า สิบงวดผิดงวดหนึ่งคือถือติดต่อกันเลยเก้างวดครับงวดที่สิบอ่า กะผิดไปตัวหนึ่งว่าสันว่าคนว่าเนาะครับเนาะอันนี้ก็คือแนวทางของจารย์แหล่เมื่อนี้เพิ่นได้มาหาน้องพิมพ์อยู่ที่บ้านน้องพิมพ์นะครับเด้อแล้วก็ เป็นที่ มาเล่นมาหัวครับมา ก็อยากมา ถามข่าวถามข้าวนะครับต้องน้องพิมพ์นะครับเนาะสุขดิบอยู่กินเป็นยังไง เอฟ ซีเข้ามาแล้วค่ะ ขอฝากบนหน้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเนาะ เอฟ ซี ไปเข้ามาครับสำหรับ เอฟ ซี เก่าเฮากะ กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับเด้อขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามชมของ อาชีพของพ่อไสวพารวยเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาฮอดมาถึงข้าวแรงครับยามมื้อแรงพอดีกับบังแดดคอยลงไปนะครับเนาะกำให้อ่ากำลังเย็นๆอากาศเย็นครับก็มาอยู่ที่บ้านน้องพิมพ์เพื่อกันหลังจาก ที่มาจากบ้านผือเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ อ่าเข้ามาตามต่อที่อ่า น้องพิมพ์ครับยาแหล่นะครับว่าเพิ่นมาให้แนวทางไว้มื้อนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ของพ่อไสวพารวยจงรับจงรวยจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยครับเด้อเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาเนาะครับเนาะ ขอให้สมบูรณ์รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปด้วยครับเด้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ